สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Talk นะครับกับผมจีน Viewfinder นะครับรายการที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการภาพยนตร์นะครับเป็นประเด็นต่างๆนะครับหยิบเอามาเป็นหัวข้อแล้วก็เอามานั่งคุยกันแบบนี้นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหนังที่ตอนจบ ตอนดูเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ happy ดีนะแต่ว่าพอไปคิดดีๆ ไม่ค่อยดีเหมือนกันเว้ยชีวิตตัวละครมันจะยังไงต่อวะเนี่ย ให้เห็นภาพชัดเจนนะครับจริงๆแล้วหนังเนี่ยมันมีอยู่2ฝั่งครับฝั่งหนึ่งคือหนังที่คนทำเขาทำแบบตั้งใจเลยว่าตอนจบมึงตายแน่ดูแล้วหดหู่ออกมาจากโรงแน่นอนก็อย่างไอ้พวก Boys in the Striped Pajamas อย่างนี้ครับหรือว่าไอ้หนัง Bridge to Terabithia หรือ The Mist อย่างเงี้ยอันนี้คือหมวดแบบมึงตายแน่อยู่ในโรงดูจบแล้วแทบจะแบบว่า The Mist นี่แทบจะเอารองเท้าแตะเขวี้ยงจอนะครับคือชีวิตตัวละครมันจะยังไงต่อวะน่ะเพราะว่าตอนจบมันจบ dark มากๆแต่อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่ครับว่านอกจากหนังเหล่านี้แล้วเนี่ยมีหนังอีกจำนวนมากครับที่มันก็สนุกสนานเฮฮาดีครับตอนจบก็แทบจะจุดพลุกันนะครับ happy ดีแต่ พอมานั่งคิดดีๆเราก็แอบสงสัยครับว่า เอาจริงๆไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ แล้วมันจบแบบนั้นแล้วชีวิตคนในนั้นมันจะยังไงต่อวะ น่ากลัวเหมือนกันนะคิดแล้วขนลุกเหมือนกันนะเราจะมาไล่เรียงกันดูทีละเรื่องครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่มีคนเขาตั้งคำถามแบบนี้เอาไว้หรือยิ่งกว่านั้นก็คือเดี๋ยวจะพยายามไปคิดหาคำตอบต่อครับว่า โอเคมันจบ ชวนให้คิดหดหู่ แต่ในความหดหู่นั้นมันมีทฤษฎีความเป็นไปได้อะไรบ้างว่าชีวิตของตัวละครในเรื่องเขาจะไปต่ออย่างไรนะครับเอาเริ่มจากผมจะไปทีละเรื่องนะครับเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนครับ หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของ กลุ่มผู้ก่อการร้าย ที่พยายามจะวางแผนชั่วในการแจกซิมการ์ดฟรีทั่วโลกแล้วก็ส่งสัญญาณกระตุ้นให้กับมนุษย์ฆ่ากันเอง คลุ้มคลั่งฆ่ากันเองครับแต่โชคดีที่มวลมนุษยชาติมีกลุ่มสายลับกลุ่มหนึ่งที่ปฏิบัติการยับยั้งการก่อเหตุของไอ้ผู้ก่อการร้ายที่ว่า แต่ไม่ได้ยับยั้งได้ทันทีนะครับในเรื่องมันเกิดเหตุขึ้นแล้วก็มีคนตายไม่น้อยเลย นึกออกไหมครับ นึกออกแน่นอนครับมันคือเรื่อง Kingsman ครับ ลืมเตือนไปอย่างหนึ่งว่าสกู๊ปตัวเนี้ย spoil นะครับเตือนไว้ก่อนว่า spoil นะครับเดี๋ยวย้ายสปอยเลอร์กันมาไว้ฝั่งนี้ spoil นะครับใครจะดูเนี่ย มันเปิดเผยเนื้อหาสำคัญโดยเฉพาะตอนจบของหนังทุกเรื่องที่พูดถึงในคลิปนี้นะ ผมไม่บอกว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างแต่ถ้าคุณแบบว่าไม่อยากโดน spoil ไม่ต้องดูไปดูอย่างอื่นกลับมาที่ Kingsman ใช่ครับผมกำลังหมายถึง Kingsman กับแผนของไอวาเลนไทน์ตัวละครของซามูเอลแจ็กสัน แกดำเนินการแจกซิมการ์ดแล้วคนก็ฆ่ากันเองครับ ในหนังเนี่ยเราเห็นว่ามันมีฉากที่คนคลุ้มคลั่งฆ่ากันเองฆ่าคนในครอบครัวฆ่าคนที่ตัวเองรักอย่างฉากในโบสถ์เนี่ยแล้วไอ้ตัวเฮนรี่เนี่ยต้องพยายามจะฝ่าออกมาสุดท้ายก็เอาตัวไม่รอดเนี่ยหรือไอ้เอ็กซี่เองเนี่ยพระเอกของเรื่องก็แทบจะเอาตัวไม่รอดจากเหตุการณ์นี้ครับ ตอนสุดท้ายไม่ได้มีแค่การฆ่ากันเองแบบนี้นะตอนสุดท้ายไอ้วาเลนไทน์เนี่ยหลอกผู้นำทั่วโลกมารวมกันและเป็นผู้นำที่เห็นด้วยกับนโยบายมันเนี่ยแล้วเอามาระเบิดกระบาลครับ ระเบิดหัว มีทฤษฎีเขาตีความว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังจากวาเลนไทน์ปฏิบัติการไปได้ส่วนหนึ่งถึงแม้สุดท้ายเจ้าตัวจะตายก็ตามเนี่ย มันไม่น่าจะทำให้โลกสงบสุขได้ง่ายๆครับเพราะว่าคนตายเยอะ เอาอย่างนี้ก่อน คนตายเยอะขนาดไหนใน Kingsman เอาแค่เห็นเห็นเนี่ยนับนิ้วได้เนี่ย เขาบอกว่ามีคนตายในเรื่องประมาณ 1,541 คนเท่าที่เรานับได้ครับคือวาเลนไทน์เนี่ยฆ่าไป 1,200 กว่าคน ไอ้เมอร์ลินฆ่าด้วยอุปกรณ์ตัวเองไปอีก200 กว่าคน แฮร์รี่นี่ฆ่าไป61เอ็กซี่ฆ่าไปอีก20กว่าคนดังนั้นรวมๆมีคนตายใน Kingsman ไป 1,541 คนเป็นอย่างต่ำ ตรงอื่นที่รับซิมไปแล้วฆ่ากันเองในครอบครัวเรายังไม่เห็นอีกเยอะแยะเลย แล้วผู้นำจำนวนมากไปรวมกันแล้วหัวระเบิดบึ้มบึ้มบึ้มหลังจากวาเลนไทน์ตายไปแล้วไอ้ประเทศที่มีผู้นำหัวระเบิดเหล่านี้ที่กลายเป็นสุญญากาศไปเนี่ยเอายังไงต่อ เขาบอกว่าการตายที่เกิดขึ้นในหนังเรื่อง Kingsman ภาคแรกเนี่ยน่าจะนำมาซึ่งสูญญากาศทางการเมืองและความโกลาหลในหลายๆประเทศครับ นั่นไม่นับรวม คนที่จะต้อง ได้รับการฟื้นฟูเยียวยาจิตใจจากการที่คนในครอบครัวหันมาฆ่ากันเองส่วนหนึ่งอาจจะรอดครับแต่คุณคิดดูสิครับว่าไอ้ที่รอดสภาพจิตใจเป็นยังไง ไม่น่าจะเอาตัวรอดไม่น่าจะมีชีวิตรอดอยู่ได้ครับ แฟนๆไม่ใช่แฟนเด็กคนที่เขาดูที่ไม่ใช่แฟน Kingsman ที่ไม่ได้คิดเข้าข้างหนัง 100% นะครับเขาก็รู้สึกว่าโอ้โหหลังจาก Kingsman 1 จบเนี่ย มันไม่น่าจะ happy ขนาดนั้นนะกว่าทุกอย่างจะกลับมาเยียวยาแล้วทำให้ความสูญเสียนั้นกลับนำโลกกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เนี่ยไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยแต่สุดท้าย Kingsman ก็เป็นหนังโมโมเรื่องหนึ่งแหละครับ <laughs> ที่ตัวละครที่โดนยิงกระบาลตายไปแล้วได้เทคโนโลยีบางอย่างทำให้ตัวเองฟื้นกลับมาแล้วก็มีบทบาทต่อไปได้แล้วเหตุการณ์ภาคหนึ่งเราก็เห็นครับว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับโลกเลยทุกคนกลับมามีชีวิตได้อย่างเป็นปกติใน Kingsman ภาค 2 หรือว่า Kingsman The Golden Circle ดังนั้นโลกหลังหายนะที่ควรจะหายนะกว่านั้นก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นใน Kingsman ครับ จาก Kingsman ไปที่เรื่องต่อไปครับ อันนี้ก็คิดแล้วหดหู่และในหนังก็พยายามจะหดหู่ มนุษย์ต่างดาว พยายามจะตั้งทฤษฎีว่าจำนวนประชากรในจักรวาลเยอะเกินไป ซึ่งมันทำให้เกิดความไม่สมดุล ถ้าเราจะทำให้มันสมดุลกลับมาเนี่ย bring balance to the universe เนี่ย เราต้องเอาออกไปสักครึ่งหนึ่ง ถ้ามันหายไปสักครึ่งหนึ่ง ความสมดุลจะกลับมา แล้วทุกอย่างที่มันควรจะเป็น มันจะดำเนินไปในแบบที่มันควรจะเป็น ไอ้มนุษย์ต่างดาวตัวนั้นจึงไปตามหาอัญมณีที่จะทำให้เกิดอำนาจแบบนั้นได้ พร้อมกับถุงมือสีทองของมัน และมันก็ดีด เพราะแม่งหายไปครึ่งจักรวาลครับ ใช่ครับ Avengers Infinity War กับ Avengers Endgame นั่นเอง อันเนี้ยผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันว่าหลังจากธานอส blip ไปด้วยการดีดนิ้ว สิ่งมีชีวิตหายไปครึ่งจักรวาล รวมทั้งพวก Avengers ด้วยเป็นสิ่งตกใจครับตอนเราดู Avengers Infinity War อุ้ยตายแล้ว Spider-Man ด้วย Scarlet Witch ด้วย Doctor Strange ด้วย ไอ้ Nick Fury ด้วยแล้วหายไปเยอะเลย ซึ่งหลังจากหนัง Avengers Infinity War จบนะครับ ใน Avengers Endgame เขาก็เล่าให้กับเราฟัง ว่าคนที่เรารู้จักครอบครัวของพวกเราหายไปค่อนครึ่งหนึ่งเนี่ย เราจะอยู่ต่ออย่างไร Where do we go now that they are gone? เราจะมีชีวิตต่ออย่างไรเมื่อพวกเขาจากไปแล้ว แล้วมีการตั้งกลุ่มบำบัด มีการพยายามทำทุกอย่างนะครับ พร้อมกับมีการฉายภาพให้เราเห็นว่าสังคมมนุษย์ในช่วงเวลานั้นก็แย่ครับ ซึ่งเรื่องนี้คนเขาก็ตั้งข้อสงสัยเอาไว้เยอะนะครับว่าหลังจาก blip ไปแล้วใช่ครับ หลังจากนั้น Avengers ชนะธานอส แล้วทุกคนก็กลับมามีชีวิตปกติ คนที่หายไป 5 ปีก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่อายุสั้นลง 5 ปีนะครับ คนที่ตั้งคำถามก็ตั้งคำถามว่าในผลกระทบของการหายไป 5 ปีเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงจริง ๆ แล้วน่าจะเลวร้ายมากนะ แต่ว่าในหนังเราไม่เห็นมันเลวร้ายขนาดนั้นนะครับ ตัวหนังเองก็พยายามครับ บอกว่า เอ้ย blip เนี่ยมันมีปัญหานะ แล้วก็มีการพยายามใส่โปสเตอร์ต่างๆนะครับว่า post blip anxiety you are not alone ถ้าอยากจะมีคำปรึกษาใครมีปัญหาจากการ post blip โทรมาปรึกษากันได้นะ เขาก็มีการใส่เรื่องนี้เข้าไปครับเขาเรียกว่าตัวหนังเองสตูดิโอเองก็มี awareness เรื่องนี้ แต่หลายคนก็มองว่ามันไม่พอนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระหว่าง 5 ปีที่คนหายไปเนี่ย จริง ๆ แล้วบางคนก็แต่งตัวแต่งงานใหม่นะครับ ครอบครัวล่มสลาย เด็กบางคนไม่ได้โตทันเพื่อน ชีวิตคู่กลับมาเอ้าแฟนเก่ากลับมาหลังจาก blip ไอ้นี่แต่งงานใหม่ไปแล้วจะทำยังไง ดังนั้นเรื่องเหล่านี้จะกลายเป็นปัญหาหลังจาก blip แน่นอนครับ แต่ยิ่งกว่านั้นก็คือ ไอ้โลกที่ล่มสลายไปแล้วในหนัง Avengers Infinity War ต่อที่ Endgame เนี่ยเขาทำให้เราเห็นว่าโลกมันเละมากครับ แต่ว่าหลังจาก Avengers ชนะทุกอย่างกลับมาเป็นปกติมาก แต่ไม่เป็นไร ผมว่าอันเนี้ยจริงมาเวลเขาก็อธิบายไว้แล้ว อย่างใน Spider-Man เราก็เห็นว่ามันมีหน่วยเก็บกวาด เขาทำตอนที่เราไม่เห็น ดังนั้นแล้วผมว่าพอเข้าใจได้พอเข้าใจได้ และนี่แหละครับ เรื่องราวของ The Avengers Endgame กับการ blip ที่จริง ๆ แล้วก็น่าหดหู่ไม่น้อยครับ จากเรื่องราวของพวก Avengers นะครับ มาต่อกันที่อีกมิติหนึ่งครับ กับเรื่องราวของโลกที่ มนุษย์เราดำรงชีวิตอยู่ตามปกติประจำวันธรรมดาธรรมดาครับ ไม่รู้ว่าความจริงแล้วโลกมันกลายเป็นแบบไหนไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย มีคนเขาเอาทางเลือกมาให้ ว่าคุณอยากจะอยู่ในโลกที่เป็นปกติเนี่ยต่อไป หรือคุณอยากจะตื่นไป แล้วรับรู้ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกกับมนุษย์กันแน่ เขาก็เลยยื่นไอ้นี่ให้ฮะ ยาเม็ดสีน้ำเงินกับยาเม็ดสีแดง <laughs> ใช่ครับ มันคือภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นั่นเองครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Matrix นะครับ มีประเด็นของการหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาในโลกแห่งความเป็นจริงที่น่าสนใจครับ โดยเล่าเรื่องผ่านตัวละครมิสเตอร์แอนเดอร์สัน ตอนดูเนี่ยผมจำได้เลยว่า เอ๊ะ มันยังไงนะ แล้วพอมันยื่นยาเม็ดให้ แล้วมิสเตอร์แอนเดอร์สันก็กินเข้าไป แล้วก็ตื่นขึ้นมากลายเป็นยังไงครับ อุ้ยข่าโคตรตกใจเลยครับ มนุษย์กลายเป็นแบตเตอรี่ของ AI แล้วมนุษย์ก็ถูกสูบเอาพลังงานไปใช้ให้ AI ทำงาน โดยที่ AI รู้สึกว่ามึงก็ไม่ต้องตื่นขึ้นมาเลยละกัน มึงหลับอยู่อย่างนั้นแหละ มึงหลับไปเลย สบายๆ ฝันหวานไปเลย เดี๋ยวเราจัดการฝันหวานนั้นให้ เป็นแหล่งพลังงานให้กับเราก็พอ แต่มันดันมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งครับ ที่รู้สึกว่าไม่ได้ เราจะอยู่เป็นรองภายใต้การปกครองของ AI แบบนี้ไม่ได้ ก็เลยมีการปลุกแล้วก็มีเรื่องราวซับซ้อนครับ มี The One อะไรขึ้นมา จนสุดท้ายท้ายสุดใน The Matrix ภาคสุดท้ายนะครับ ภาคที่ 3 อย่าเรียกภาคสุดท้าย ใน The Matrix Resurrection เนี่ย ไม่ใช่ Resurrection สิ ใน The Matrix Revolution เนี่ยที่เป็นภาคที่ 3 เนี่ยเขาก็ทำให้เราเห็นครับว่ามนุษย์ก็มีการเจรจาต่อรองกับ AI เรียบร้อย สงครามระหว่างจักรกลกับมนุษย์หยุดยุติลงเป็นสันติภาพแบบบางๆอะนะ แล้วก็ดำเนินชีวิตใครดำเนินชีวิตมัน เรื่องนี้จริงๆแล้วผมว่าน่าตกใจครับ แล้วเป็นตอนจบที่โอเคแหละ เขาบอกว่ามันเป็นแสงสว่าง มันเป็นแบบว่าทางออกของมนุษย์ เราจะได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ในมุมกลับกัน คุณครับ ตื่นขึ้นมาจากฝันที่ทุกคนฝันหวานว่าใช้ชีวิตอยู่ประจำวัน ไปออฟฟิศไปทำงานกินสเต็กกินไม่รู้อาจจะลิ้มรสได้ไม่เต็มร้อยอะนะ แต่ก็อยู่ในฝันที่มันเป็นฝันดีอะแล้วตื่นขึ้นมาเจอโลกที่มันเป็นแบบนี้ คุณว่ามนุษย์สักกี่คนจะรับมือมันไหวเหรอครับ ไม่ได้เจอแต่ว่าเราเป็นแบตเตอรี่นะ แต่ตื่นขึ้นมาปุ๊บ โลกเนี่ยกลายเป็นไซออนอย่างนั้นอ่ะช่วยไอ้นะครับชุมชนมนุษย์กลายเป็นไซออนแบบนั้น ไอ้ บนผิวดินกลายเป็นอยู่ไม่ได้แบบเนี้ยครับ กลายเป็นเมฆหมอกเป็น pollution เต็มไปหมด เป็นมลภาวะทางอากาศเต็มไปหมดเนี่ย ใครมันจะไปรับได้ถูกไหมครับ ถ้าสรุปแล้วมนุษย์ทุกคนต้องตื่นขึ้นมา แล้วก็ ได้รับอิสรภาพจากจักรกล การได้รับอิสรภาพจากจักรกลเนี่ยกับจากจักรกลเนี่ยไม่ได้รับมือง่ายเหมือนนีโอทุกคนนะครับ ทุกคนตื่นขึ้นมาผมว่าไม่รู้จะมีจำนวนมากแค่ไหนที่รับมือกับความจริงบนโลกได้ หลายคนอาจจะอยากรู้สึกเหมือนไอ้ตัวร้ายภาคแรกนะไอ้หนวดอะที่บอกว่าเอากูกลับไปหลับเถอะไอ้ที่เรื่องจริงโหดร้ายขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามข้อสันนิษฐานนี้มันมีคำอธิบายนิดหนึ่งครับว่า ตอนสุดท้ายที่ Oracle คุยกับ Neo ใน The Matrix Revolution เนี่ย เขาไม่ได้บอกว่ามนุษย์ ทุกคนต้องตื่นนะครับ เขาบอกว่ามนุษย์ต้องเลือก คุณเลือกได้โดยอิสระเลย จักรกลจะไม่บังคับแล้ว เราเป็นแบบว่าคุยกันดีๆแล้ว เรารู้ดีบางคนไม่อยากตื่นก็ไม่ต้องตื่น บางคนอยากจะหลับต่อก็หลับต่อไป นะฮะ ดังนั้น เราก็จะเห็นว่าจักรกลก็ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปครับ ในขณะที่มนุษย์บางคนก็เลือกกินยาเม็ดสีน้ำเงิน ไม่กินยาเม็ดสีแดงเหมือนนีโอ ประกอบกับพอ Matrix ภาคใหม่เนี่ย The Matrix Resurrection เนี่ยเราก็เห็นว่าจักรกลมันก็สร้าง The Matrix ขึ้นมาใหม่ครับ เป็น Matrix ที่ซับซ้อนกว่าเดิม แล้วก็เผลอๆมีนีโอมี Trinity มาเกิดใหม่ในนั้นด้วยซ้ำไปนะ ดังนั้นแล้วก็อาจจะไม่น่าหดหู่มากนักว่าคนต้องตื่นมาเจอกับโลกที่มันเลวร้ายตามความเป็นจริง มันยังมี Matrix ให้อยู่ครับ แล้วหลายคนก็เลือกจะอยู่ใน Matrix แบบนั้นครับ บางเรื่องมีทางออกนะครับว่าจะไปยังไงต่อ แต่อีกเรื่องหนึ่งตัวละครเดินทางไปอนาคต แล้วกลับมา พบว่าสุดท้ายทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด แล้วเรื่องเนี้ย น่าสะเทือนใจกว่าเรื่องอื่นครับ เพราะว่าเขาไม่มีทางออกแล้วครับ ไม่มีทางให้ไปทางอื่นแล้ว พระเอกของเรา มีชีวิตประจำวันที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าเกิดโศกนาฏกรรมในครอบครัว อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย แกรู้สึกว่าที่บ้านแย่เหลือเกิน ถ้า turn back in time ได้ย้อนกลับไปในอดีตได้ แก้ไขอดีตวันนั้นได้คงจะดี และแกก็ใช้ความสามารถพิเศษของแกนะครับ สุดท้ายย้อนเวลาได้จริง แล้วก็ไปเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเราไปเผชิญว่า โอ้โหโลกนี้มันมี multiverse มี worlds collide มีอะไรวุ่นวายไปหมดครับ มีมิติความซับซ้อนของห้วงเวลาที่สลับซับซ้อนมาก จนสุดท้ายแกแก้ไขวันนั้นได้นิดเดียวจากไอ้กระป๋องไอ้นี่ มะเขือเทศกระป๋อง อันนั้นเลย แล้วทุกอย่างก็กลับมาเหมือนจะดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าแกกลับมา ผมว่าคนดูดูแล้วรู้สึกว่านี่มันกลับมาโลกเดิมปะเนี่ย ใช่ครับ มันคือหนัง DCUE DCEU ครับ DC Extended Universe เรื่องท้ายๆ The Flash นั่นเอง ใน The Flash เนี่ยแบร์รี่ อเลนเดินทางย้อนกลับเวลาไปแล้วก็มีภารกิจมากมายครับ ในการแก้ไขสิ่งต่างๆ นานารวมไปถึงการแก้ปัญหาเรื่องพ่อตัวเองด้วย อย่างหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตอนท้ายเรื่องก็คือ ไอ้แบร์รี่ อเลนเดินทางกลับมาในปัจจุบันของตัวเองครับ และพบว่า บรูซเวนกลายเป็นจอร์จคลูนี่ ดูในหนังก็ตลกดีครับ ดูในหนังก็เฮ้ยเซอร์ไพรส์ขำๆไป แต่กลับกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมครับ กลับกลายเป็นว่าแบร์รี่อัลเลนคนที่อยู่ใน DCEU อ่ะ อยู่ใน DC Extended Universe โลกที่เราดูกันมาของแซ็กสไนเดอร์ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายมันต้องย้ายตัวเองไปอยู่ในจักรวาลแบทแมน Forever Batman and Robin ของโจเอลชูมักเกอร์นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแบร์รี่อัลเลนมันจะใช้ชีวิตอยู่ได้หรือเปล่านะครับ โลกนั้นมี Justice League ไหม อาจจะไม่มีก็ได้ มันจะต้องติดอยู่ในโลกที่ตัวเองไม่ได้รู้จักนะครับ มีคนถามว่าแล้วมีคนแย้ง อันนี้มีคนแย้งว่า จริง ๆ แล้วแบร์รี่อัลเลนก็หาเวลาหาวิธีการกลับได้สิ เพราะว่าแบร์รี่อัลเลนเคยกับบรูซเวนเคยพยายามช่วยกันเพื่อกลับมาที่โลกปัจจุบันน่ะสำเร็จได้ไหม ได้ครับ แต่มันไม่ได้แล้ว คือด้วยความสามารถของตัวละครได้ไหม ได้ แต่ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้แล้วเนี่ย มันสิ้นหวังกว่าเรื่องอื่นเนี่ย เป็นเพราะว่าจักรวาลมันปิดไปแล้วครับ DCEU มันหมดอายุไปแล้ว ดังนั้นเท่ากับว่าเรื่องทุกคนจบลงตรงไหน ไอ้แบร์รี่อัลเลนก็ติดอยู่ตรงนั้น ตลอดกาลครับ มึงไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะครับ ติดอยู่ในโลกที่มีแบทแมนหรือว่าบรูซเวนเป็นจอร์จคลูนี่นั่นแหละนะครับ จาก The Flash นะครับ มาที่การ์ตูนบ้างดีกว่า การ์ตูนเรื่องนี้เขาเล่าว่าโลกอนาคตเนี่ย มนุษย์ใช้โลกสิ้นเปลืองมากครับ แล้วก็เกิดปัญหาขยะล้นโลก พอเกิดปัญหาขยะล้นโลกเนี่ย ผู้นำของรัฐบาลโลกเนี่ยก็บอกว่าเราออกไปจากโลกกันดีกว่า เราออกไปแป๊บเดียว เดี๋ยวเราจะทิ้งหุ่นเอาไว้ เป็นหุ่นแบบทำความสะอาดโลก มันจะช่วยเก็บกวาดเก็บขยะทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วเราค่อยกลับมาในวันที่โลกมันถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว pollution หายไปหมดแล้วก็พอ แต่นั่นกลับกลายเป็นว่ามันซื้อเวลาครับ โลกไม่ได้ดีขึ้นเลย มลภาวะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป มนุษย์เนี่ยออกไปเดินทางในอวกาศ โดยไม่รู้เหนือรู้ใต้ไม่รู้อนาคตเลยครับ ไปเจริญเติบโตอยู่บนยานอวกาศ แล้วก็เผ่าพันธุ์ก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ อ้วนขึ้น เอาอวัยวะในการใช้งานบางส่วนก็ไม่ได้ใช้ขาก็เล็กลงอะไรแบบนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเขากลับมายังโลกกันครับ ไอ้เรื่องมนุษย์ไปใช้ชีวิตอยู่บนอวกาศหลายรุ่น แล้วจะกลับมาใช้ชีวิตบนโลกอีกครั้งเนี่ย จริงๆ คิดในทางปฏิบัตินี่น่ากลัวมากนะครับ มันจะไปใช้ชีวิตได้ยังไง ผมกำลังหมายถึงภาพยนตร์เรื่อง Wall-E ครับ ใน Wall-E เนี่ยเขาบอกกับเราว่าโลกที่ Wall-E อยู่เนี่ยขยะเพียบเลยครับ แล้วก็มีการ flashback ให้เราเห็นนี่ ผู้นำโลกเขาบอก too much trash Earth converted นะครับ แล้วก็นี่ไง มนุษย์ก็กลายเป็นอ้วนๆ แล้วก็ไม่ได้ใช้แขนใช้ขานั่งแต่อยู่บนเครื่องอำนวยความสะดวก แล้ววันๆก็กินแต่ฟาสต์ฟู้ดแล้วก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น แขนขาไม่มีแรงนะครับ สุดท้ายการปฏิวัติทำให้ทุกคนได้กลับมายังโลก แล้วก็รับทราบว่าที่เราไม่ได้กลับมาไม่ได้เป็นเพราะเราไม่อยากกลับมา แต่ AI มันบงการให้เราไม่กลับมา การปฏิวัติวันนั้นทำให้มนุษย์กลับมายังโลกได้สำเร็จครับซึ่งอันนี้แหละน่ากลัวทำไมถึงน่ากลัวน่ากลัวเพราะว่าถ้าเราไปดูรูปร่างลักษณะกับวิวัฒนาการของมนุษย์ในเรื่อง WALL-E เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในมนุษย์มากมายมหาศาลครับแล้วมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ผมว่ามันจะเหนื่อยเกินกว่าการเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นได้ครับ ชาวไซอชาวมนุษย์ที่อยู่บนยานเนี่ยใช้ชีวิตบนเก้าอี้ลอยได้นะครับงานก็ไม่เคยทำเดินแทบจะไม่เคยเดินเลยครับแต่พอกลับมาบนโลกต้องมาทำการเกษตรต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับความหิวโหยแล้วก็ต้องมาย้อนกลับทางวิวัฒนาการใหม่นะครับผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปนะว่าโครงสร้างอวัยวะภายในยังจะเหมาะสมกับการใช้ชีวิตบนโลกหรือเปล่านะ นักวิเคราะห์ต่างประเทศเขาบอกว่าบางทีเผลอๆมันลงมาเนี่ยกล้ามเนื้อฝ่อตายห่าทันทีเลยด้วยซ้ำไปนะครับน่าหดหู่กว่าที่คิดเยอะแต่อย่างไรก็ตามใน WALL-E ตอน post credit scene เนี่ยเขามีการทำให้เราเห็นครับว่าสุดท้ายหลังจากมนุษย์กลุ่มแรกกลับมาใช้ชีวิตบนโลกวิวัฒนาการก็ย้อนกลับครับเริ่มต้นตั้งแต่ยุคหินไปจนยุคต่างๆนานานะครับทำให้มนุษย์เนี่ยกลับมาใช้ชีวิตบนโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกครั้งหนึ่งนั่นเท่ากับว่าไอ้มนุษย์อยู่บนยานที่อ้วนๆน่ะจริงๆก็สุดท้ายก็ปรับตัวได้สำเร็จครับแล้วก็มีอนาคตให้เราเห็นในตอน post credit scene ของ WALL-E ว่าพวกเขาถึงแม้ว่าจะเคยปรับตัวเพื่ออยู่บนอวกาศเขาก็ปรับตัวให้กลับมาอยู่บนโลกได้แล้วก็กลับมาทำให้โลกพลิกฟื้นให้โลกกลายเป็นสีเขียวได้เหมือนเดิมดังนั้น WALL-E มีความหวังไม่หดหู่มากนัก ไปที่อีกเรื่องหนึ่งอันนี้ทฤษฎีคนจับเยอะมากว่าแบบที่มึงทำนี่มันไม่เป็นไรจริงๆเหรอ เป็นหนังย้อนอดีตที่คลาสสิกมากครับ พระเอกบังเอิญย้อนอดีตกลับไปวันที่พ่อกับแม่ตัวเองจะต้องจีบกันใหม่ๆแล้วก็บังเอิญไปทำให้พ่อกับแม่ไม่ได้ตกหลุมรักกันเอาตัวเองไปสอดแทรกระหว่างกลางเขาไม่ตกหลุมรักกันมึงก็ไม่ได้เกิดพล็อตของเรื่องก็คือก็ต้องกลับไปทำให้เขารักกันไม่งั้นตัวเองจะไม่ได้เกิดในเรื่องเขาดูรูปเลยนะครับพี่ชายหายพี่สาวหายแล้วตัวเองกำลังจะหายไปก็ปฏิบัติภารกิจเพื่อที่ให้พ่อกับแม่กลับมารักกันนะครับแล้วสุดท้ายกลับไปที่บ้านก็ไปพบว่าพ่อกับแม่ณวันที่เราเคยเดินทางมาตอนนั้นเขาเป็นหงอหงอณวันนี้เขากลับมาอุ้ยเขาดูเก่งกว่าเดิมนะเพราะเราไปเปลี่ยนอดีตไงเขาถึงแข็งแรงขึ้นใช่ครับเรื่องราวของครอบครัวแม็กฟลายใน Back to the Future ครับ ไอ้มาร์ตี้แม็กฟลายกับด็อกเตอร์เอมเมตบราวน์สร้าง time machine ย้อนเวลาเราจำได้ว่าครอบครัวแม็กฟลายตอนต้นเรื่องเนี่ยเป็นครอบครัวสังกะบวยนะครับไม่ค่อยได้เรื่องคุณอาก็ติดคุกพี่ก็ทำงานไม่ได้เรื่องไอ้นี่ก็โดนไล่ออกพ่อกับงานกิ๊กก๊อก เป็นแบบกระจอกกระจอกแม่ก็ติดเหล้า ครอบครัวแบบ ไม่ work นะครับครอบครัวไม่ work จนกระทั่งมาร์ตี้แม็กฟลายเนี่ยไปเผชิญชะตากรรมในอดีตแล้วก็ไปเปลี่ยนอดีตของครอบครัวตัวเองพอกลับมาพบว่าโอ้ยพ่อกับแม่ cool ขึ้นเยอะเลยครับพ่อเขียนหนังสือกลายเป็นนักเขียนเขียนขายดีไอ้บีฟที่เคยเป็น นักเลงแล้วก็ขู่เข็นพ่อเนี่ยกลายมาเป็นลูกน้องพ่อแม่ก็ไม่ติดเหล้าแล้วครอบครัวก็มีความสุขมาก นักวิเคราะห์หลายสำนักเขาคิดแทนมาร์ตี้แม็กฟลายณวันนั้นแล้วเขาบอกว่าคิดแล้วขนลุกครับทำไมคิดแล้วขนลุก ทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่าถ้ามาร์ตี้เปลี่ยนแปลงครอบครัวของตัวเองขนาดนั้นในอดีตแล้วกลับมาที่ปัจจุบันแล้วพบว่าครอบครัวของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปแบบนั้นเนี่ย มันเท่ากับว่ามาร์ตี้ต้องกลับมาอยู่กับครอบครัวที่ไม่ต่างอะไรกับคนแปลกหน้าครับ เพราะมาร์ตี้แม็กฟลายเองเนี่ยเจริญเติบโตมากับครอบครัวที่มีจอร์จแม็กฟลายที่ไม่ค่อยสู้คนพ่อมาร์ตี้คือคนนั้น เลี้ยงกันจนมาอายุเท่าไอ้ไมเคิลเจฟ็อกซ์ในเรื่องนะครับ แล้วกลับมาพ่อกลายเป็นอีกคนไปแล้วเนี่ย จริงๆไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือนะครับดังนั้นโลกมันไม่ได้เปลี่ยนแค่มาจอร์จแม็กฟลายคนเดียวมันเปลี่ยนหมดครับแม่ก็เปลี่ยนพี่ก็เปลี่ยนไอ้บิฟยังเปลี่ยนเลย มาร์ตี้จะมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเป็นคนแปลกหน้าแบบนี้บางคนก็บอกว่ามันไม่น่าไหวครับมันคิดแล้วใจหายแทนมาร์ตี้มันคิดแล้วแบบโหมึงไหววะเนี่ยจะยังไงวะเนี่ยแต่มันก็มีทฤษฎีที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้ครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ย เมื่อมาร์ตี้เดินทางกลับมาในปัจจุบันที่เป็นปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย นานวันเข้าแรกๆมาร์ตี้ยังอาจจะรู้สึกงงๆอยู่แบบ อดีตของผมเติบโตมากับครอบครัวที่พ่อไม่ได้เรื่องแต่วันนี้พ่อเก่งแล้วพ่อเหมือนคนแปลกหน้า แต่เมื่อมาร์ตี้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับเริ่มหลับตื่นหลับตื่นอยู่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยตามทฤษฎีฟิสิกส์บางคนก็บอกว่าฟิสิกส์ทางกาลเวลาเขาบอกว่ามาร์ตี้คนที่เดินทางกลับมาจากอดีตคนนั้นเนี่ยแล้วมาในปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย จะค่อยๆปรับ ความเป็นจริงในหัวครับเอาเรื่องที่เป็นปัจจุบันเข้าไปแทน เรื่องที่เป็นอดีตที่เคยอยู่ในอดีตอันเก่าจะค่อยๆกลายเป็นเหมือนความฝันที่เป็นฝันร้ายในอดีตแล้วก็จะค่อยๆบางลงเรื่อยๆ ตัวตนใหม่กับความทรงจำใหม่จะค่อยๆเข้ามาทดแทนวันละนิดวันละหน่อยหลังจากการหลับแล้วตื่นหลับแล้วตื่นจนสุดท้ายมาร์ตี้แม็กฟลายคนนั้นที่เดินทางกลับมาจากอดีตมาที่ปัจจุบันจะกลายเป็นมาร์ตี้ที่อยู่กับครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วอันนั้นเนี่ยได้อย่างแนบเนียนครับ นี่เป็นทฤษฎีที่เขาพยายามจะอธิบายกันซื้อไม่ซื้อว่ากันอีกทีนะครับ สุดท้าย <coughs> อันนี้น่าตกใจที่สุดและผมรู้สึกตั้งแต่ตอนดูแล้วว่าพี่แกจะใช้ชีวิตได้จริงเหรอวะ เรื่องราวของ Reality Show ครับ ผู้ชายคนหนึ่งถูกจับไปอยู่ใน Reality Show ตั้งแต่เด็ก คนทั่วประเทศดูการเติบโตของเด็กคนนี้จนเป็นวัยรุ่นเข้าโรงเรียนมหาวิทยาลัยจนกลายเป็นคนทำงาน แล้วผู้ชายคนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ใน Reality Show มาทั้งชีวิตแบบนั้นโดยที่ตัวเองไม่เคยรู้เลยครับว่าตัวเองเป็นดารา Reality Show เหมือนอยู่ในบ้าน AF แต่ไม่รู้ว่านั่นคือ AF Academy Fantasia นะครับ นั่นคือไอ้ทรูแมนเบอร์แบงค์ใน Truman Show ครับ เรื่องที่น่าตกใจใน Truman Show ก็คือไอ้ตอนที่ไอ้ Truman เนี่ยมันเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ยมันก็เป็นคนเฮฮาร่าเริงปัจจุบันดีครับแต่ทันทีที่มันเริ่มระแคะระคายว่าที่นี่แปลกๆมีโคมไฟตกลงมาแล้วก็มีคนแบบว่าพูดจาแปลกๆเต็มไปหมดเนี่ยจนสุดท้ายมันมารู้ความจริงว่าชีวิตมันถูกควบคุมจากการออกอากาศอยู่จากการกำกับรายการเนี่ย และมันก็ตัดสินใจออกจากสตูดิโอไปตอนจบของเรื่องเนี่ย ผมไม่ได้ happy กับทรูแมนเลยนะครับตอนจบผมกลัวแทนมันครับกลัวอะไร กลัวสิครับเพราะว่าทรูแมนเบอร์แบงค์ไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเลย มันจะอยู่ได้จริงๆเหรอ คนดูจำนวนมากตั้งคำถามกับชีวิตของทรูแมนครับว่าทรูแมนจะทำอะไรได้เหรอทรูแมนจะออกไปแล้วจะยังไงเหรอหนึ่งคือหน้าแกเนี่ยคนจำได้ทั้งประเทศเลยนะ จะไปสมัครงานตรงไหนคนก็จะบอกว่ายังไงทรูแมนนั่นไงทรูแมนอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไง จะใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เหรอ เขาบอกว่า เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ทรูแมนอาจจะออกไปแล้วไม่สามารถไว้ใจใครจริงๆได้อีกเลย มีทฤษฎีย้อนแย้งเหมือนกันทฤษฎีเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยมันมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าซิลเวีย ซิลเวียเนี่ยเคยมาเป็นนักแสดงสมทบใน Truman Show แต่ว่าซิลเวียรู้สึกไม่ไอ้ทรูแมนถูกขังไว้ในนี้ไม่เหมาะสมและซิลเวียก็ออกจากโชว์ไปไปตั้ง Free Truman เพื่อที่จะปกป้องทรูแมนเบอร์แบงค์แล้วก็พยายามจะเอาทรูแมนออกมาจากเกมโชว์ให้ได้ ตอนจบของเรื่องเธอก็เหมือนจะวิ่งไปรับนะครับ เขาบอกว่าการที่ทรูแมนโดนหลอกมาตั้งแต่ต้นขนาดนั้นเนี่ยเผลอๆมันอาจจะไม่เชื่อใจอีนี่ด้วยซ้ำไปนะครับว่าจะเข้ามาทำอะไรมันอีกป่ะจะมาหาผลประโยชน์จากมันอีกไหม การใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงของคนที่อยู่ในโลกเสมือนมาทั้งชีวิตแบบนั้นเนี่ย ไม่ง่ายนะครับ แล้วชีวิตของทรูแมนเบอร์แบงค์หลังจากจบ Truman Show มีความเป็นไปได้ว่าจะไปทางไหนได้บ้าง หนึ่งก็คือเขาบอกว่าเป็นไปได้นะว่ามันเนี่ยจะพยายาม หนีออกมาแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากพวกซิลเวียแล้วก็พวกที่ตั้งกองทุน Free Truman อ่ะแล้วกลุ่มนั้นน่ะก็จะเป็นกลุ่มในการช่วยมันตั้งต้นชีวิตใหม่ อันนั้นคือคิดบวกมากๆครับ แต่ในทางกลับกันถ้ามันปรับตัวกับโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้จริงๆล่ะมันจะทำยังไง หนทางหนึ่งที่นักทฤษฎีจำนวนมากเขาพูดก็คือเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเกิด Truman Show ซีซั่น2ครับ ก็คือไอ้ Truman Burbank ยอมรับความจริงว่าชีวิตผมอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงจริงๆไม่ได้หรอก ผมกลับมาเป็น Truman Show เหมือนเดิมก็ได้ กลับมาแบบทีนี้รู้ละว่าตัวเองทำอะไรอยู่รู้แล้วว่าตัวเองเป็นดาราเรียลิตี้เดี๋ยวจะใช้ชีวิตในฐานะดาราเรียลิตี้ให้สุดเหวี่ยงให้คุณดูเลย ว่า เป็นแล้วมันสนุกยังไง แล้ว Truman Show ซีซั่น2ก็จะเกิดขึ้นแบบนั้นครับ หรืออีกมุมหนึ่งก็มีนักทฤษฎีพูดครับว่า จริง ๆ แล้ว ไอ้ที่ Truman Burbank มันหนีออกไปจากโลก Truman Show ได้อะจริง ๆ ไม่ได้หนีได้หรอก อันนั้นน่ะ เป็นพล็อตอีกพล็อตหนึ่งในการขยับสู่ซีซั่น2ของโชว์ โชว์ซีซั่น2จะเป็นโชว์ที่ Truman นึกว่าตัวเองออกมาจาก Truman Show แล้ว แต่จริงๆใน Truman Show มี Truman Show ซีซั่น2ครอบอยู่ ดังนั้นไอ้ Truman Burbank ที่ออกจากประตูนี้ไปก็จะเข้าไปสู่ Truman Show ซีซั่น2ซึ่งเตรียมการทุกอย่างเอาไว้ล้อมรอบมันหมดแล้ว ทุกอย่างอาจจะใหญ่กว่าเดิม <coughs> เป็นสเกลที่ น่าสนใจกว่าเดิม คุณคิดดูถ้าเขาโปรโมทนะว่า Truman Show ซีซั่น2มาดูว่าโลกใบใหม่ที่ Truman Burbank เข้าใจว่าตัวเองออกมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงแล้ว มันจะรับมือยังไง โอ้โห เรตติ้งดีใจห่าเลยครับ แต่คิดแล้วใจหายขนลุกแทนมันครับ และนี่แหละครับ ตอนจบของหนังที่ พยายามจะให้เราชวนยิ้มนะครับ ว่าโลกมันมีความหวังแต่ความเป็นจริงแล้ว หลายเรื่องพอเราดูแล้วเราก็แอบตั้งคำถามครับว่า ไหวจริงเหรอวะมัน คิดในฐานะความเป็นจริงแล้วบางทีหดหู่เหมือนกันนะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมมีเรื่องอื่นเรื่องไหนที่มันใกล้เคียงกับทฤษฎีหรือว่าเรื่องราวแบบนี้นะครับ เคยสงสัยกับเรื่องไหนบ้าง ตั้งคอมเมนต์เอาไว้หน่อยจะเข้ามาอ่านนะครับ จะได้คุยกันใน Movie Talk ประจำวันจันทร์นี้นะครับอ่ะมีเรื่องอะไรคอมเมนต์เอาไว้ได้ ส่วนสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพร้อมกับประเด็นอะไรใน Movie Talk อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ วันนี้ผมจีน Viewfinder ลาไปก่อน สวัสดีครับ